สวัสดีค่ะ วันนี้เราอยู่กันที่พิพิธภัณฑ์ผีเสื้อในสวนรถไฟเขตจตุจักรค่ะ ที่นี่ก็จะเข้าชมฟรีนะคะ แบ่งเป็นสองโซนก็คือโซนที่จัดพิพิธภัณฑ์ค่ะ และอีกโซนหนึ่งก็จะเป็นโซนสวนผีเสื้อที่ให้เราได้สัมผัสผีเสื้อจริงๆนะคะ นี่ก็จะเป็นประตูออกสู่ด้านนอกที่จะไปสัมผัสผีเสื้อจริงๆค่ะ แต่วันนี้เรามาชมพิพิธภัณฑ์ด้านในกันก่อนนะคะ ส่วนสวนผีเสื้อเนี่ยจะแบ่งเป็นอีกคลิปหนึ่งค่ะ ไม่งั้นคลิปนี้ก็จะยาวเกินไปนะคะ ที่นี่ก็จะมีความรู้เกี่ยวกับสัตว์แมลงเล็กๆมากมายเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นตั๊กแตนมดจักจั่นแล้วก็แมลงอื่นๆอีกค่ะ มีทั้งข้อความให้เราได้อ่านนะคะ แล้วก็มีตัวสตาฟสัตว์สตาฟให้เราได้ดูด้วยค่ะ ส่วนนี้ก็เป็นการแปรรูปจากแมลงนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการนำมาทำอาหาร การนำมาทำผ้าไหมนะคะ ส่วนนี้ก็จะเป็นขี้ผึ้งค่ะ ที่ได้จากรังผึ้งนั่นเองค่ะ มีแมลงหลายชนิดเลยนะคะ ที่เราไม่เคยเห็นค่ะ บางทีเราก็จะได้ยินแค่เสียงของเขาค่ะ แต่ถ้ามาที่นี่นะคะ เราก็จะได้เห็นเขาค่ะ แม้เขาจะอยู่ในรูปแบบของแมลงที่ถูกสตาฟไว้นะคะ เราก็ยังได้เห็นเขาอย่างใกล้ชิดค่ะ นี่เป็นผีเสื้อค่ะ ที่มีหลากหลายสายพันธุ์แล้วก็หลากหลายสีมากค่ะ มีทั้งผีเสื้อกลางวันและก็ผีเสื้อกลางคืนค่ะ เราจะได้เรียนรู้ความแตกต่างของผีเสื้อกลางวันและผีเสื้อกลางคืน รวมทั้งความสำคัญของพวกเขาด้วยนะคะ สัตว์ตัวเล็กตัวน้อยเหล่านี้นะคะ จะมีประโยชน์มากๆเลยสำหรับระบบนิเวศในโลกใบนี้ของเราค่ะ ที่นี่ก็ถือว่าเป็นแหล่งให้ความรู้เกี่ยวกับแมลงได้ดีทีเดียวค่ะ หากใครสนใจนะคะ ที่นี่ตั้งอยู่ในสวนรถไฟค่ะ เขตจตุจักรนะคะ เข้าชมฟรี มีแต่เรื่องดีๆให้ดูทั้งนั้นเลยค่ะ ขอบคุณสำหรับการรับชมนะคะ สวัสดีค่ะ